ช่วงล้านนาพาชมวันนี้นะคะ อยู่กับเจ้าโอภัทราพรเทพสุภา วันนี้ค่ะเจ้าโอพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่ P Collection ค่ะ ต้องบอกว่า P Collection นะคะ เป็นศูนย์จัดจำหน่ายเครื่องเงินที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ หลังจากเข้ามาใน P Collection แล้วนะคะ โอ้โห ร้านใหญ่โตมากเลย ตอนนี้นะคะเจ้าโอก็เลยอยู่กับพี่ชูค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ของ P Collection นั่นเอง สวัสดีค่ะ
ร้าน P Collection นี้ก่อตั้งได้ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ก็รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เรา เกิดขึ้นจากร้านเครื่องเงินขนาดกลาง หลังจากนั้นสินค้าของเราก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ก็เลยขยับขยาย จนเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เอาละค่ะ เดี๋ยวให้พี่ชูนะคะ พาเจ้าโอไปเดินชมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะพี่ชูก็พามาดูเป็นประเภทเครื่องใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้พี่ชูอธิบายดีกว่านะคะ ว่าเครื่องใช้ของที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ
ก็จะเป็นลายลายพิเศษนะคะ คือจะเป็นเหมือน masterpiece คือจะมีแค่ชิ้นหรือสองชิ้นนะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็น
เป็น แจกันกับเชิงเทียนค่ะ เป็นลายค่อนข้างสมัยใหม่หน่อย
อืม
ด้านนี้เป็นของผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอเป็นสร้อยข้อมือลายลูกปัด
ขอเข้าไปดูกันสักนิดนึงก็แล้วกัน <laughs> อืมคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราชอบสีอะไร
สามารถดีไซน์ ใช่ค่ะ มีหลากสีให้เลือก
สวยมากค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราออกแบบกันได้เองด้วยนะคะ นี่
ด้านนี้จะเป็นกำไลค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้
นี่เปิดให้ลองเลย
ลองมา ค่ะลองมา
ตรงนี้เป็นอะไรคะพี่ชู
เป็นประเภทช้อนส้อมของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
เอาละค่ะพี่ชูคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเขาจะมาร้าน P Collection ได้อย่างไรคะ ขอช่องทางในการติดต่อด้วยค่ะพี่ชู
เบอร์โทรของเราก็จะเป็น ศูนย์ ห้า สาม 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 เก้า สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะ ช่วงล้านนาพาชมก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณพี่ชูมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ